เดี๋ยวก็มีอยากมีเร็วๆจังเลยมีคนซื้อมาฝากไหม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทุกคน มีบ้านพัก จริงเหรอไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่า ชอบขาครับ ถ้าชอบมันขอยืมไหลมาพาดหน่อยได้ไหมคะ คากิเดี๋ยวก่อน ใจร้ายมากเธอมาทำลูกให้เราตื่นอะไรนะให้ลูกเราตื่น คากิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทุบให้ ใจร้ายนะเนี่ย จิม love you beautiful oh and sexy เดี๋ยว <laughs> beautiful fuck what คิดว่ากลัว ดูขนาดนี้แล้วต้องกลัวแล้วแหละเปลี่ยนคากิเป็นคาเตียง อันนี้ได้นะอันนี้ได้นะ อันนี้ได้เลยนะ ถามว่าอันนี้ได้นะ เออทุกคน คือแบบ ตอนฟ้าซื้อมาฟ้าไม่รู้นะว่ามันผ่าเยอะผ่าแยะอะไรขนาดเนี้ย อะไรนะเดี๋ยว ใส่ชุดนี้น่าจะ โก้งโค้งจังที่รักคืออะไรเอ่ย หรือชอบคาระเบียง มีคนบอกระเบียงสวยก็ต้องไประเบียงแล้วแหละมีคนบอกว่าระเบียงสวยก็ต้องไประเบียงแล้วแหละ โทโมฮอค เต้นรำ ไอ้ขานอ่ะ ไอ้คานแดนอ่ะโอ้ ไอ้แบบไอ้คานมากเลยอ่ะ ไอ้ดอนบิวตี้อ่ะ ไอ้ดอนบิวตี้แดนอ่ะแบบ I love you beautiful อ๋อโอเค โอเค I love you beautiful and sexy โอเค Thank you so much Jim ไม่ได้นอนแน่ชุดเชอรี่เนี่ยจริงค่ะ สวยค่ะขอบคุณค่ะ อะไรยังไม่ได้นอนแน่ชุดเชอรี่ เปลี่ยนจากคากิเป็นคาห้องน้ำ ฉันรักเธอสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เป็นคากิเป็นคาห้องน้ำ อยากได้เป็นคารถได้ไหม Hi hi guys, my name is ฟ้า You can help follow me please. You are welcome. What is your nickname? Lovely. เอ้ย my nickname is น้ำฟ้า น้ำฟ้า Meaning my nickname is Rain. คาปากกล้วย ว่าไป <laughs> เดี๋ยวที่รัก เดี๋ยวอะไรนะ ฉันรักเธอ เดี๋ยวก่อน ภาษาอะไรก่อน Hi hi guys, hi hi, my name is น้ำฟ้า <laughs> ภาษาอะไรก่อน <laughs> ไปไม่ถูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ภาษาอะไรก่อน โอ้ย I know English language อะ but I don't know other language เออ <laughs> มาแล้วค่ะพี่รักหนูลิงสวัสดีค่ะ พี่เข็มพี่เข็มสวัสดีค่ะ ภาษาเตียง เดี๋ยวภาษาอะไรก่อน โอ๊ยทำไมแซ่บอ่ะ จริงเหรอพี่เข็มหนูว่าน่ารักใสๆป่ะเชอรี่ป่ะ น่ารักใสๆ เดี๋ยว เป็นเครียดภาษาอะไรก่อน I don't know เลยอะแบบว่า我不知道อะ我不知道 I don't know เอ้ยจริงเหรอชุดแซ่บเกินเป็นเหตุ จริงเหรอมันโผล่เหรอบ้าบ้าบอ มันจะโผล่ได้ไงก็ไม่ได้ใส่ปะ เดี๋ยวก่อนมันจะโผล่ได้ไงก่อนมันไม่ได้ใส่ปะมันจะโผล่ได้ยังไงก่อน ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอก สวัสดีนะทุกคน สวัสดีนะคะใครเข้ามาใหม่สวัสดีนะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์น้ำฟ้าด้วยนะทุกคนค่ะ เจ็บคออ่ะแบบเหมือนร้องเยอะอะเจ็บคอมากเลยอะ เหมือนแบบร้องเยอะไปหน่อยอะทุกคนเจ็บคอเลย เจ็บคอ <coughs> รู้สึกเจ็บคอ <coughs> เอาแต่ยอดฟอลไม่เอายอดทัวร์ก็เขาไม่ให้อ่ะ ก็เขาไม่ให้อ่ะ เอายอดฟอลก็ได้ ใครหน้าตาดีๆก็ทักมาค่ะDM IG มา ใครหน้าตาดีๆก็ DM IG มาคุยก็ได้ ไม่ให้ถั่วก็ไม่เป็นไร DM IG มา ขอเป็นยอดเงินในบัญชีก็ได้ให้มีถั่วให้ พรุ่งนี้คุณจะไลฟ์ไหม Yes โอเค Yes I promise. Yes I promise. ได้ได้ได้ ไลฟ์ก็ได้ อยากให้มาไลฟ์ก็ได้ เดี๋ยวเบลล่าเหรอ
ฉันนั้นพร้อมเริ่มต้นใหม่
ไม่เป็นไร
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
สถาบันเพื่อนเรา
ตั้งใจ
วันนี้มาคิวจังเลยว่า
คุณป้าสวัสดีครับ สวัสดี